ナイス。
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่รินจากช่อง CoolRin Channel นะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเราจะมาเล่น Zed เกตนินกัน <laughs> ทำไมถึงเรียก Zed เกตนินก็ตามฝีมือคนเล่นไง คนเล่นอยู่ระดับเกตนินนะ ก็เป็น Zed เกตนินไปก่อนนะคะ ถ้าโหดขึ้นก็อัพเป็นจูนินโจนินนะ เผื่อใครไม่เข้าใจมาจากเรื่องนารูโตะนั่นเอง คือพี่เป็นติ่งนารูโตะนะ โอเค ไม่พูดเรื่องนารูโตะแล้ว ก็จะบอกว่าที่เป็นเกรดนินเนี่ย เพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้จับ Zed เลยเว้ย แบบถึงคลิปเราจะเป็น Zed นะ คลิปแรกเลยที่เปิดช่องอะ่ะ ก็ไม่ได้แปลว่า Zed เราจะเล่นโหดนะจ๊ะ <laughs> คือพี่เนี่ยเอาเวลาไปฝึกฝนยาสึโอะมาไปซุ่มซ้อมมาเล่นหลายรอบเลย ก็สำหรับ Zed เนี่ยอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะพยายามนะ จะพยายามนะจ๊ะ สู้ๆ จะบอกว่า Zed เกตนินของเราเนี่ย ใน patch นี้เขาได้ buff มาใหม่นะคะ ก็ buff ค่อนข้างที่จะเยอะเลยอย่างแรกนะคะ ก็คือความเร็วในการโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะคะ จาก 2.1 นะคะ เป็น 3.3 ก็ถือว่าเข้าคู่กับ rune ที่เราเอามาในวันนี้นะคะ rune โฮคูเลอร์ก็คือโจมตีปกติอัพ damage เพิ่ม damage ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็เก็บ stack ซ้อนทับได้ 5 กันได้ 5 กัน 5 ครั้งนะคะ จากที่คลิปยาโสที่เราได้อธิบายไปแล้วนะคะอ่ะแล้วทำไมเขามี 1 คนอ่ะ อยู่คนเดียวบ่นี่ฆ่ามันสิ stun เอา <laughs> ตอนนี้น่าจะยังฆ่าไม่ได้นะ รอก่อน รอไปก่อน เฮ้ย แอนนี่มาแล้ว แอนนี่หนูน้อยหมวกแดงหวัสดีจ้า เอา stun วัน เข้าไป ชุบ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 ปาดาวกระจาย <laughs> อ๋อ skill Q ของ Zed เนี่ย damage เพิ่มขึ้นด้วยนะ จากที่ buff มานะคะ ก็ใครเป็น main นินจานะคะ สามารถนำไปเล่นได้ใน patch หน้านะ buff มาแล้วโหดด้วย เอ้ยเขาอยู่คนเดียวปะเนี่ย เอาดิ อ้า กำ เอ้ยหนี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 ตายตายตายอีกไหนก็มา โอ้ skill โดน ตีปกติก็ได้อะ นี่ไง ด้วยผลของ rune ด้วยผลของ rune นะ เลยตีปกติค่อนข้างที่จะแรงนะ นอกจาก skill Q นะคะที่ buff มา skill W ก็เช่นกัน skill W นะคะจะระยะกดสับเงาเนี่ยจะไกลขึ้นนะคะ แล้วก็ลด cooldown ด้วยนะจ๊ะ ส่วน ultimate เนี่ยก็ buff มาเช่นกันนะคะ buff มาเกือบทุก skill เลย เอ้า อะไรนี่ <laughs> เฮ้ยจะไม่ใช้ skill Q W หน่อยเหรอคือ stun แล้ว stun แล้ว ตาย <laughs> เฮ้ยเราขอดิตัวนี้เราขอแบ่งเราบ้าง อุ้ยไม่ skill W Double kill หนอคือเสียงมันยังไม่มีอ่ะมันยังไม่ขึ้นมาไม่รู้เป็นอะไรนะเราออกเสียงเองเฮ้ยเจอคาซิก stun เอา stun ไม่โดน มาแล้วเพื่อน เกตนินมาแล้ว คาถาแยกเงาจุ๊บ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  และปลาดาวกระจาย นี่ <laughs> เย้ได้ double kill โอ้โหเมื่อกี้เกือบได้ triple kill แล้ว งั้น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 โอ้โหงั้นงั้นโอ้ไปแล้วครับยาโซ <laughs> เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วขอพิสูจน์ร่วมโธ่ไม่ทันนะ อุตส่าห์รีบแงนแงนมาเลยนะเนี่ยไม่ทันแย่จังเดินกลับเลนครับรู้สึกว่าตะกแตนนี่จะโดนรัวๆเลยนะ เฮ้ยแอนนี่แอนนี่แอนนี่มา จุ๊บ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 โอ้ สวยเพื่อนนายซื้อ โอ้หมีตบใหญ่เลยหมี นา ตูม อาริกาโตโกเซมัส ข้าวันดิเพื่อน ข้าวันดิเพื่อน โอ้แอนนี่วิ่งมาอย่างไว พยายามที่จะช่วยตะกแตนนะแล้วเขาก็ตายเอง <laughs> ทำไมมันต้องปกป้องตะกแตนด้วยวะ โอ้โหฝ่าไพ่ฟ้าไปแล้วเฮ้ยนามิมา ลาดโอ้กับลาดไม่ทัน จุบจุบจุบเอาเวงฮิวอดเลยนอกจากจัดลาดไม่ทันแล้วละยังฆ่าไม่ได้เฮ้ยลีซินลีซินเฮ้ยอย่านะลีซินแม่งแรงแม่งเล่นเป็น ตามมายันนี่เลย เฮ้ยระวังระวัง มัน damage แรงมากไอลีซินอะ โอเคเก็บนามิไปได้แล้ว <laughs> stun วันนี้เพื่อนถ้า stun เราเข้าเลย stun เหมือนได้ยิน โอ้ ulti จุบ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 หาย ตายยังเขียด เข้ามาสิเพื่อน อย่าให้มันรอด พายุ ในซื่อสวยค่ะ เฮ้ยไม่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  คาลิก my friend my friend ตาย โอ้โหหลายทิศทางเกิน วงแตกอะวงแตก เอาไอ้กระโดด โอ้ ulti เราด้วย ulti ไป ulti กลับไม่งงหลบ ulti นามิก่อนนะ โอ้ วงแตกของจริง เก็บสวยได้เนี่ยโอ้ยอันนี้ก็วิ่งมาแล้ว ไม่ได้อ่ะดันเลี้ยไม่ได้ลงมาด้วยอย่า หนีสี่โลอะไรอุ้ยเพื่อนเจอแล้ว2 ตัว โอ้ย จุบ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  ตายแอนนี่ bye bye นาวีก็ไม่รอด ตรงนี้โดนลุมนะ โอเค 3-1 แพ้ไม่รู้จะว่ายังไงนะ เฮ้ยลิซิน เฮ้ยช่วยด้วย อ้าว <laughs> ช่วยหน่อยดิ เจอลีซินอีกแล้วแบบนี้เลย ไปเอาป้อมนี้เถอะสักที <laughs> ไม่แตกสักทีโอเคแตกแล้วนะ ไซรัสไซรัส อุ้ย ตามไซรัสอย่างต่อเนื่องนะ stun มันเพื่อน stun อุ้ยเขาออนดิฮาลิกไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนจะเข้าก็เข้า นี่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 ตาย แบะ เย้ ไซรัสตัวหนาจังเลยอะ คาซิก เอาคาซิกคาซิกตัวนิ่มคาซิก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  ตะกะแตนจะไปไหน เอ้าอยู่นี่นี่วะ ไหนซื้อหนีหนีหนีลีซินมาไม่เอาลีซิน bye bye my friend เจอลีซินนี่ถอยเลยอะ มาแล้วเพื่อนๆ เอา เกือบจะโดน step เดิม ย่าได้ red มาและคาซิกอีกหนึ่งตัว nice shot <laughs> เกือบไม่ได้อะไรคาซิก come on คาซิก come on มาแล้ว อ้าว <laughs> เฮ้ยโถไม่ได้คิว อุตส่าห์แอบมองเธออยู่นะจ๊ะตั้งนาน โอ้ยให้สมคาซิกบ้างอะ นี่นี่นี่เอากลับไม่ได้คิว <laughs> ไม่ได้คิวเช่นเดิม ลีซินอย่างนี้ก็โดนนี่ครับลีซินวิ่งมาโดน stun ข้างนู้นนี่มีแค่ลีซินคนเดียวนะที่ เป็น the แบกนะแบบเล่นดีนอกนั้นก็ ยับยับนิดนึงไม่นิดอะเยอะเลย จบเกมเลยก็ได้มา จบเกมก็ได้ โดนละ พลังช่องเท้าช่องเท้าเหมือนเดิม เจ็บไหมล่ะหนู โดนพลังฝ่าเท้าเข้าไป เอาแล้วสายลัดยืมอันตีของ ฮาลิกมาเช่นเดิม1 vs 4 1 vs 4ไซรัสเอาแฟด ดูงงๆแล้วเมื่อกี้ <laughs> งงๆ ข้างหนูนี่ รู้สึกว่าแอนนี่จะไม่เล่นแล้ว อันนี้นามิเลนล่างนี่ไปหมด นี่เอา ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิป Zed นะคะ รีวิวการ buff ของ Zed บวกกับ rune Conqueror นะคะ ก็โดยสรุปโดยรวมนะคะ โอเค มันเข้ากันอยู่นะ มันเล่นได้ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ลินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะสำหรับนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย